สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชันชัยนะครับช่วงยามเย็นนะครับประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับวันนี้ มีรถ แม่อยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้าวงการนะครับโอ้โหเป็น เดี๋ยวแนะนำกันเลยดีกว่า Isuzu เอ็น พี อาร์ รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ ปีที่จดทะเบียนคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กี่ปีแล้วครับยี่สิบแปดปีนะฮะ แล้วก็แต่สภาพโดยรวมๆนะครับโอ้ผมต้องยอมรับเลยว่า รถคันนี้ สภาพใช้ได้เลยนะครับสียอมรับนะครับว่ามีการอาบน้ำมารอบนอกนะครับแต่ว่าภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นตะเข็บอะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ เป็นเป็นประตูเดิมห้องโดยสารเดิมนะครับเนี่ยให้ดูห้องโดยสาร ห้องโดยสารเลยนะครับเนี่ยสภาพเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับอดไม่ได้นะครับที่จะ เล่าสู่กันฟังว่าเอ๊ะรถคันนี้เนี่ยผมรู้นะครับว่ามันมีที่มาที่ไปของมันเนี่ยมายังไงนะครับรถคันนี้ ของเดิมเนี่ยเขาใช้ในโรงงานนะครับแล้วก็ใช้วิ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำมันนะครับแล้วก็สภาพโดยรวมๆภายในนี่ยังยังเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็ไมล์ของเขาเนี่ยวิ่งมาประมาณ หกแสน กิโล นะฮะแล้วก็สภาพตะเข็บทุกอย่างนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะฮะโอ้รถเก่าๆแบบนี้ผมไม่ได้เจอนานแล้วเห็นไหมครับ สภาพตะเข็บยังเดิมหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คยังอยู่หมดเลย แม่เห็นแล้วก็ ดีใจกับเจ้าของรถเขานะครับที่เขาใช้รถมาแบบมันไม่ช้ำเลยแล้วก็สุดท้ายมันก็ได้มาอยู่ในมือเรานะครับแล้วก็ภาพรวมๆนี่คือยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้เก็บไม่ได้ล้างแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็รถคันนี้ผมผมเดินสำรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับว่า หัวทั้งหัวเนี่ยไม่มีผุเลยแม้แต่แผลเดียวโอ้โหนะครับเป็นรถนนทบุรีโดยกำเนิดเลยนะครับแล้วก็ <coughs> ในส่วนของหัวเก๋งก็ผมคิดว่าถ้าจะให้สวยนะครับนำไปล้างแล้วก็ไปฟอกทำความสะอาดภายในโอ้ผมคิดว่า มันจะทำให้เราประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่มองหารถสเปคนี้นะครับแล้วก็ ความยาวของกระบะนะครับรถตัวนี้เป็น เอ็น พี อาร์ รุ่นยาว สี่เมตรเก้าสิบ เซนนะครับสเปคของเขากระบะเป็นกระบะคาโก้นะครับซึ่ง สมัยนั้นเนี่ยยอดนิยมมากเลยในกระบะแบบนี้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไม้มันไม่แพงนะครับเวลาต่อกระบะขึ้นมาเนี่ยโอ้เราเราเรานิยมต่อเป็นกระบะไม้นะฮะสมัยก่อนเนี่ยทุกท่านเห็นไหมครับคัสซีเนี่ยพ่นโจตันไว้อย่างดีเลยผมดูแล้วเนี่ยถ้าสไตล์เนี่ยพ่นมาจากป้ายแดงเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีโชว์รูมอยู่อ่าโชว์รูมหนึ่งที่เวลาเขาส่งรถลูกค้าเขาจะพ่นโจตันกันสนิมให้นะฮะแล้วก็สภาพโดยรวมๆนะครับก็แหนบนี้ไม่มีเสริมเลยยังเป็น standard จากโรงงานเลยแสดงว่ารถเนี่ยไม่มีการบรรทุกหนักนะครับแล้วก็ยางนี่โอ้โหผมผมเห็นแล้วผมตื่นเต้นมากดอกนี่ยังอุ่นๆไอ้ยังยังนุ่มๆมืออยู่เลยนะครับเนี่ยสภาพยางเนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นบริดจสโตนนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหกซึ่งเป็น standard ของรถรุ่นนี้นะฮะแล้วก็มาส่วนปลายของคัสซีนิดนึงเห็นไหมครับ ส่วนปลายของคัสซีเนี่ยก็ยังก็ยังอยู่ในสภาพที่โอ้สวยนะครับปกติแล้วเนี่ยคัสซีรุ่นนี้เนี่ยมันมันไม่น่าจะสวยขนาดนี้แล้วก็คานของคานของกระบะทุกอย่างก็ยังเป็น standard มาจากโรงงานเลยนะครับไม้รุ่นเก่าๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับสภาพโดยรวมๆนะครับภาพรวมของตัวกระบะก็ยังอยู่ในสภาพที่โอ้ น่าตื่นตาตื่นใจอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็ <coughs> ที่สำคัญนะครับรถคันนี้มีลิฟต์ท้ายด้วยนะฮะ ลิฟต์ท้ายตัวนี้เนี่ยเวลาขึ้นปุ๊บเนี่ยเวลาลงก็ลงขนานกับพื้นเลยเวลาขึ้นก็มาถึงตรงนี้ก็พับเก็บพับเก็บแทนฝาท้ายได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูในกระบะนิดนึงนะครับ ผมเห็นกระบะแล้วเนี่ยผมนึกถึง กลุ่ม กลุ่มชาวสวนนะครับที่ต้องการนำรถประมาณสเปคเนี้ยนะฮะไปบรรทุกน้ำยางบรรทุกขี้ยางนะครับที่ ที่ตามไร่ตามสวนเนี่ยนะครับเพราะว่า กลุ่มนั้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้รถราคาสูงมากใช้รถประมาณเนี้ยเวลาวิ่งเข้าไปเก็บข้าวของในในในไร่ยางของเขาในสวนยางเนี่ยโอ้โหมันประหยัดเงินได้มากเลยทีเดียวนะครับปูด้วยเหล็กตีนไก่ตั้งแต่ด้านหน้าจนด้านหลังเลยแล้วก็ ด้านท้ายเนี่ยมีการเชื่อมเย็บรอยต่อกัน สนิทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้ผมนึกถึง กลุ่มเกษตรกรที่ที่ทำเกี่ยวกับยางพาราหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับที่เป็นกลุ่มเกษตรนะครับที่ใช้รถไม่จำเป็นจะต้องใช้รถราคาสูงมากนะฮะแล้วก็ผมคิดว่า <coughs> ถ้าท่านใดต้องการที่จะนำรถสไตล์นี้ไปใช้งานเนี่ยโอ้ผมคิดว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเห็นไหมครับกระบะก็ยังดีหลังคาก็ยังดีผ้าใบก็อยู่นะครับเนี่ยยังอยู่ผมเพิ่งพับขึ้นเมื่อสักครู่นี้เองถ้าสมมติว่าฝนตกเนี่ยสามารถที่จะปลดผ้าใบลงมาแล้วก็มา รูเก็บผ้าใบก็ยังอยู่นะครับเนี่ยคาดกันเนี่ยสังเกตดูไหมครับสีกระบะก็จะไม่ค่อยซีดเพราะว่า ผ้าผ้าใบเขาคุมไว้ตลอดเวลาส่งของนะฮะทุกท่านเห็นไหมครับ ยางอะไรก็ยังอยู่เลยนะฮะฝั่งนี้ยางเยิงก็ดีหมดนะครับ สภาพยางก็ยังสวยงามเนี่ยคัสซีคือเดิมๆผมยังไม่ได้ล้างเลย เห็นไหมครับไม้หมอนเนี่ยไม้คานแล้วก็ไม้ที่วางเป็นคัสซีเทียมเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นไม้เดิมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เลยนะครับเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบแปด ปีนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราจะได้เห็นรถแบบนี้ในมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรถตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ผมยังไม่ได้เริ่มทำธุรกิจนะครับเนี่ย โอ้โหสวยมากนะครับเห็นแล้วก็อยากดูแล้วอยากดูอีกนะครับรถมาแล้วขอดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างซ้ายอีกนิดนึงนะฮะเห็นไหมครับ ท่านสังเกตดูไหมครับเนี่ยสติกเกอร์ ตรงอ่าบอกการ ยกหัวเก๋งเนี่ยของ เอ็น พี อาร์ รุ่นเนี่ยยังอยู่อยู่เลยนะฮะเนี่ย ครบนะครับแล้วก็สีเนี่ยภายในเนี่ยเป็นสีเดิมแต่ว่าด้านนอกเนี่ยติดติดติดกระดาษกาวแล้วก็พ่นสีตรงนี้นะครับเนี่ย บริเวณเนี่ยของเดิมหมดเลยตะเข็บเดิมเนี่ยนะฮะขอดูประตูนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ เส้นแนวตะเข็บประตูเนี่ยจะกลมเชื่อเลยนะครับว่าเวลาล้างออกมานี่จะสวยมากนะครับแล้วก็แผงประตูก็มีเจาะลำโพงบ้างนะฮะแล้วก็ นับองค์นับปัดนี่ก็ยังไม่ได้ขี้เหร่นะครับเขย่าดูนี่ยังโอ้โหยังแน่นอยู่เลยนะครับแอร์มีพร้อมนะครับแอร์มีพร้อม รู้สึกคอมจะใหม่ด้วยเนาะเมื่อกี้เราเปิดดูกันเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า <coughs> ยังเป็นคอมตัวเดิมอยู่ไหมเห็นไหมครับ ทุกท่านดูนิดนึงนะครับเพจ จากบริษัท จากโรงงานเลยนะครับนั่นแหละอยู่เสาเก๋งเวลานั่งดูเนี่ยคนขับเนี่ยจะมองเห็นเลยนะฮะและตรงนั้นจะบอกบอกรุ่นบอกปีที่ผลิตนะครับแล้วก็มี กระดาษ เงินนะครับกระดาษเงินแล้วก็เป็นรูกลมๆแล้วก็ปิดรูไว้นะครับนี่คือ standard ของ เอ็น พี อาร์ ขนาดแท้เลยนะครับแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะก็อยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็แผ่นกระดาษตรงนี้ที่ปิดรูตรงนี้นิดนึงก็ยังมีอยู่เห็นไหมครับนี่ผมชี้ให้ดูความเดิมของรถคันนี้นะครับเนี่ย เบาะนี้มีซ่อมมาตรงนี้เป็นเบาะแท้แต่ไม่ไม่ได้ผ่านการซ่อมเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าซ่อมก็ซ่อมแค่ตรงนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเห็นไหมฮะเนี่ย เอานี้ตัวพิงนี่ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับเก๊ะยังใช้งานได้ไหมโอ้ยังใช้งานได้ดี นะครับปิดล็อกเห็นไหมรุ่นเก่าๆเขาจะเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ย <coughs> ผ้ายางปูพื้น อยากให้อ่าหลายๆท่านดูนิดหนึ่งเห็นไหมครับผ้ายางปูพื้นเนี่ยยังเป็น standard มาจากโรงงานและที่สำคัญนะครับ หดนิดเดียวถ้าผ้ายางรุ่นเก่าๆนี้จะทนมากเห็นไหมฮะรูน็อตของเขาสองรูเนี่ย เห็นไหมครับ ใช้มายี่สิบเก้าปีนี่คาดเคลื่อนนิดหน่อย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมชอบในส่วนของความเป็นเป็นตัวตนของเขานะครับว่าเขาเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห มาตรฐานสูงนะครับในสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็ ยางเนี่ยเหนียวทนเห็นไหมฮะพื้นนี่ไม่มีผุเลยนะครับปกติรถรุ่นนี้อายุจะสามสิบปีแล้วเนี่ยปกติเราเห็นกันเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไรแล้วแต่คันนี้เนี่ย ยังอยู่สวยงามเห็นไหมครับเม็ดอาร์คทุกเม็ดก็ยังอยู่เหมือนเดิมหมด นะครับไม่มีไม่มีแกะไม่มีซ่อมเลยนะฮะเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมทุกเม็ดเลยตะเข็บเดิมนะครับ อ่าซอกอะไรต่างๆก็ยังสวยงาม ครับกระดูกงูยังเป็นเส้นเดิมอยู่นะครับกระดูกงู เอ็น พี เนี่ยอ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูหัวเก๋งมาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ยกหัวก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับยกคนเดียวสบายๆเห็นไหมครับ นี่คือ สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงตัวแรกฝาดำ นะครับซึ่งเป็นรถยอดนิยมในในยุคปีประมาณ สามแปด สามเก้า นะครับซึ่งเป็นการ รอยต่อของ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวเฟืองใหญ่นะครับตัวเฟืองใหญ่เสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อของเขาอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของความทนทานและความประหยัดน้ำมันก็พิสูจน์ออกมาแล้วนะครับว่า หกแสน กิโลเมตรเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมองดูเนี่ยมัน มันไม่มีรอยแกะครับเครื่องยนต์ ครับมันยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะฮะฟรีปั๊มเป็นยังไงอ่าฟรีปั๊มก็ยังฝืดอยู่เห็นไหมฮะท่อยางหม้อน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องยนต์รุ่นนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเวลาซ่อมแซมเวลาเข้าอู่เนี่ยมันง่าย ซ่อมอู่ไหนก็ได้นะครับช่างทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะ จัดการเรื่องการซ่อมได้หมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเช็ควาล์วหรือเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนปลอกอะไรพวกเนี้ยถ้ามันหลวมมันอะไรเนี่ย มันทำไม่ยากนะครับแต่รถคันนี้เนี่ย ถ้าถ้าใคร ได้นำรถคันนี้ไปใช้ผมบอกได้เลยครับว่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายถ่ายให้ดูในส่วนของใต้ท้องหัวเก๋งนะครับเห็นไหมครับ แผ่นกันร้อนยังไม่มีขาดเลยเห็นไหมฮะนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับแผ่นกันร้อนยังไม่มีขาดยังสวยงามอยู่เลยแล้วก็พื้น รอนทุกรอนฟูกทุกฟูกก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือคือความเก่าที่ที่รักษาสภาพเดิมของเขาไว้ดีมากนะครับแสดงว่าคนขับเนี่ย ขับรถคันนี้ดีมากนะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไม่ใส่ใจในส่วนของการขับเนี่ยสภาพรถเนี่ยผมเชื่อได้เลยนะครับว่าไม่ได้อยู่ในสภาพนี้เมื่อกี้ผมผมบอกอ่าท่านผู้ชมไว้ว่า คอมแอร์น่าจะใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายคอมแอร์ให้ดูใหม่นิดนึงอ่ะหนูลองปีนขึ้นไปบนยางนี้นี้ก็ได้นะครับถ่ายคอมให้ให้ อ่า หลายๆท่านดูนิดนึงเห็นไหมครับคอมจะเป็นคอมใหม่เลยนะครับ เนี่ยฮะ ยังใสๆอยู่เลยคอม เพราะนั้นเนี่ยระบบแอร์ของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับที่ขาดไปนิดนึงนะครับที่ผมจะติงนิดนึงสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือปราศจากพวงมาลัย power ครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามีพวงมาลัย power เนี่ยจะทำให้การขับเคลื่อนของรถรุ่นนี้เนี่ย ดีกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้า ท่านใดสนใจที่ รถคันนี้แล้วก็อยากได้พวงมาลัย power นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับประมาณหมื่นกว่าบาทก็สามารถที่จะ เติมเต็มในส่วนที่พวงมาลัย power ขาดหายไปนะครับแล้วก็ภาพรวมๆของรถคันนี้ผมคิดว่า เหมาะนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการนำไปสร้างธุรกิจแล้วก็เห็นผลกำไรเร็วเพราะว่าต้นทุนการทำธุรกิจเนี่ยคือใครมีต้นทุนต่ำ เขาก็จะเห็นกำไรเร็วเพราะฉะนั้นรถในสไตล์นี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการ save cost ของตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะให้เห็นกำไรในการทำธุรกิจเร็วนะครับสำหรับรถคันนี้ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงปีสามสิบเก้าคันนี้ Dream Motor ตั้งราคาตามสภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมล้างให้ สองแสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาที่ผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดผมชันชัยแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ของคุณตุ๊กตาศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามานะครับรถคันนี้จอดขายอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทองสำหรับคลิปในการแนะนำรถสวยๆสไตล์คุณปู่นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ